สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ วันนี้นะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะพี่ๆค่ะ พระมีเยอะเลยนะคะ มีหลายรายการนะ ช่วงนี้เหมาพระกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะสำหรับวันนี้นะคะ พระมีหลายรายการมากนะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตนะ ไล่เรียง เป็นพระที่เอ่อพระติดรางวัลนะคะ อันนี้ชิ้นโบแดงนะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ เหมาพระนะ เข้ารังใหญ่นะคะ เหมาพระกันมาเยอะมากๆเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นพระนะคะที่ลูกค้าปิดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหนูขออนุญาตซูมดีกว่า อือฮึ นี่นะคะก็จะเป็นชนะการประกวดนะคะ เป็นรายการแรกนะ เป็นพระขออนุญาตเอาพระกล่องก่อนนะ เดี๋ยวจะได้แบบไม่ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ นี่พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ เนื่องจากนี่มีงานประกวดนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ สามนะคะ มีนา สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นปิดตารายการพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ นี่หนูขออนุญาตนะ พระอันนี้นะคะ เอาหนึ่งพัน เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะลืมเอากรรไกรมา ช่วงนี้นะคะ เหมาพระกันมาเยอะเลยนะคะ ฝากพี่ๆนะ กดติดตามช่องหนูไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆนะคะ สวยๆ ราคาเบาๆ บางๆ นะ นี่ รายการแรกนะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ รายการแรกนะ หนูเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะคะสำหรับรายการแรกนะ อืม อันนี้คือพระนะที่ชนะ นะคะ การประกวดนะคะ นี่สวยสดงดงาม ด้านหลังนะ หลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีสวยนะ ลวดลายคมนะ ชัดลึกมากดูนะคะ นี่นะแข้งอุดมสมบูรณ์นะ ลายนิ้วมือนะคะ รายการแรกนะ หนูเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะสำหรับพระหลวงปู่โตะนะคะ เดี๋ยวหมุนอีกรอบนะคะ พระค่อนข้างเยอะนะ หนูจะไปไวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเนื่องจากว่าช่วงสายนะ เดี๋ยววันนี้หนูมีเหมาพระอีกนะคะ ติดตามไว้นะคะ ช่วงนี้นะ ถัดมาเป็นรายการพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการนี้นะ นี่ก็เป็นชนะประกวดนะคะ ประกวดนะ เป็นพระเป็นชุดเป็นจากบาคีภาคีเลยนะคะ รายการนี้นะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ อืม สวยสดงดงาม ดูนะคะ คมชัดลึกมากๆนะ รายการนี้เอา สามพัน บาทถ้วนนะคะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รายการนี้นะพี่นะ ดูเนื้อมวลสารนะ ช่วงนี้นะ ก็จะมีพระติดรางวัลนะ เนื่องจากหนูเหมากันมานะคะ นี่ชนะการประกวดรางวัลนะ รายการนี้นะ เอา สามพัน บาทถ้วนนะคะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูปนะคะ พร้อมแจ้งราคามาด้วยนะสำหรับพระสมเด็จนะคะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ รายการนี้หนูให้ชมเนื้อมวลสารนะนี่ ให้ชมใกล้ๆเลย ไม่ต้องไปเดินซื้อพระเองนะคะ ขายตรงนี้นะ ราคาเบาๆบางๆนะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี นะ <coughs> ถัดมาเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะ เป็นพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เมื่อวานมีหนึ่งรายการนะคะ ปิดไปแล้วนะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ อันนี้เป็นพระติดรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ ชนะการประกวดนะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ เป็นเนื้อว่านนะคะ รายการนี้นะ อือหือ สวยนะ อย่างที่หนูบอกนะคะ ไม่ต้องออกไปเดินซื้อพระเองนะ ชมพระสวยๆ ราคาเบาๆนะคะ ที่ช่องหนูนะ พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะ ด้านหลังเป็นเหมือนเจดีย์นะคะ นี่ รายการนี้นะ เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้วนนะคะ สำหรับพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ ขออนุญาตนำพระติดรางวัลออกก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเกะกะพื้นที่นะ ไม่ หนูใช้คำพูดผิดนะ เนื่องจากว่าพื้นที่เต็มนะคะ มันจะได้แบบสะดวกนะ เรามาเริ่มกันที่รายการนะ นี่ รายการแรกนะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ รายการนี้นะ หนูเอาราคาเบาๆบางๆแล้วกันนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ รายการแรกขอ แปดร้อยเก้าสิบ ละกันนะคะ เปิดบินนะ พี่ท่านไหนชื่นชอบนะคะ โห บอกเลยว่าราคานี้องค์นี้หนูขายต่ำกว่าทุนนะ แปดร้อยเก้าสิบ นะ เอาไปถัวถัวกันนะ แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะ สวยนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ นะ ถัดมาเป็นพระหลวงพ่อสดนะคะ หลวงพ่อสดปากน้ำนะ นี่ปากน้ำหลวงพ่อสดมาพร้อมรายการนะคะ อย่างที่บอกนะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ อันนี้นะมาพร้อมนะ รูปนะคะ รูปหลวงพ่อท่านนะ รูปหลวงพ่อสดนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะที่บ้านนะ อ่าอันนี้เอาเก้าร้อยเก้าสิบเลยนะคะลงเก้าเลย นี่เก้าร้อยเก้าสิบนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้นะคะ ถัดมาเป็นรายการที่สามนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะสิงห์หลวงพ่อเดิมรายการนี้นะ อือหือนี่มาพร้อมรูปท่านนะคะ รูปหลวงพ่อเดิมนะ สวยนะคะวันนั้นขายไปหนึ่งองค์นะอันนี้พร้อมสิงห์ด้วยนะคะ รายการนี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนละกันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนนะพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปรูปมานะพร้อมแจ้งราคานะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนนะถัดมาเป็นรายการวันนี้หนูมีรายการพระเลี่ยมทองมานำเสนอนะคะทั้งหมดสามรายการนะรายการแรกนะคะเป็นหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะ เดี๋ยวหนูจะเอาไฟขออนุญาตปรับไฟนิดนึง นี่เดี๋ยวให้ชมนะ เหรียญหลวงพ่อท่านนะคะนี่พศสองพันสี่ร้อยหก สิบเก้านะคะน่าจะเป็นสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะนี่เหรียญมีความคมชัดลึกมากนะคะสำหรับรายการนี้นะ โอ้สวยนะคะบอกเลย มาพร้อมกรอบเลี่ยมทองนะคะอันนี้เป็นทองแท้นะไม่ต้องกลัวนะคะทองแท้นะ ทองแท้ไม่แพ้ไฟนะคะ ความดีคนก็เช่นกันนะความดีก็ ย่อมชนะอธรรมนะความดีชนะทุกอย่างนะคะบอกเลย ยกเว้นเรื่องเดียวนะบอกเลยความดีไม่สามารถชนะความรักได้นะบางคนเป็นคนไม่ดีเขาจะรักอยู่เฉยเขาก็รักนะอันนี้คือเรื่องจริงนะ อันนี้นะนี่ งานเลี่ยมทองนะคะ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะรายการนี้นะคะนี่ด้านหลังนะเหรียญคมชัดลึกมากนะ นี่ เป็นรุ่นนะคะที่ระลึกนะปฏิสังขรณ์นะคะสร้างอุโบสถนะรายการนี้หนูเอา เจ็ดพัน บาทถ้วนนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเอา เจ็ดพัน บาทถ้วน ช่วงนี้ทองแพงนะ เราราคาเบาๆบางๆพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ พี่ๆสำหรับถัดมาเป็นรายการเหรียญนะคะหลวงพ่อเดิมนะปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะออกวัดหนองโพนะ หนูพยายามจะซูมให้ชัดนะคะ ให้มองเห็นหน้าเหรียญอย่างชัดเจนนะ พระนะสวยสดงดงามนะนี่ ดูตรงฐานนะคะนี่ คมชัดลึกมากนะเส้นนะ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลยนะคะพี่ๆ อายุแปดสิบสองนะคะ ตัวหนังสือเนี่ย คมชัดมากหน้าหลวงพ่อเห็นไหมคะ ตาจมูกนะคะ หน้าผากนะ สวยสดงดงามนะ คมชัดลึกนะพี่นะ เส้นจีวรสังคติลวดลายนิ้วมือต่างๆนะ มีความคมชัดลึกจริงๆนะ สำหรับรายการนี้เอา เจ็ดพัน เช่นเดียวกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะ รายการนี้นะ ใครชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามาด้วยนะ หลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นรุ่นจันโค้งนะคะ จันโค้งนะ โอ้ เหรียญก็มีความคมนะ นี่วัดหนองโพ ซูมให้ดูใกล้ๆกันไปเลย พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นี่นะคะ ยันนะ คมชัดลึก ตัวหนังสือเป็นแท่งตรงนะ ชัดเจนมากนะ เป็นแท่ง รายการนี้เอา เจ็ดพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูปมานะ พร้อมแจ้งราคาให้น้องด้วยนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่สามนะคะ ของ พระเลี่ยมทองนะ อันนี้นะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะ เหรียญ หลวงพ่อกวยนะคะ นี่เป็นพระเลี่ยมทองแท้เช่นเดียวกันนะ นี่หนูให้ชมหน้าหลวงพ่อนะ ตา จมูก ปาก นี่เห็นไหม ตาเป็นเม็ดเลยนะคะ ตาเป็นเม็ดเลย จมูกโด่งนะคะ มุมปากชัดเจนนะ หูนะ แล้วก็ด้านขวานะคะ ด้านขวาขององค์พระ ด้านขวาองค์พระ เดี๋ยวนะคะ หนูหยิบ ไม้จิ้มฟันมือเลยสั่นนิดนึง ด้านขวาขององค์พระนะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะเนี่ย มีเป็นเนื้อนูนเนื้อเกินเต็มเลยเนี่ย นี่นะ แล้วก็เส้นเสี้ยนนะ วิ่งเต็มไปหมดเลยนะคะ สำหรับรายการนี้นะ เอา เจ็ดพัน บาทถ้วนเช่นเดียวกัน เส้นสังคติรีวอจีวรนะคะ มือนี่ ตัวหนังสือนะ เป็นแท่งคมมากเลยนะคะ ยันข้างนะ นี่สองอันนะ คมชัดลึก รายการนี้เอา เจ็ดพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆค่ะ ใครชื่นชอบนะ แคปรูปนะ บอกเลยว่า เจ็ดพัน นี่ถูกมากนะ สมัยก่อนจำได้นะ โอ้ ประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วหนูซื้อพระไพรีพินาศนะ หนูซื้อไป หกพัน บาทนะ ซึ่งเปรียบเทียบกับทองสมัยนี้แล้วดูพระ สวยมากๆเลยนะคะ พระไพรีพินาศตอนนั้นองค์นิดเดียว หกพัน บาท หนูจำได้ ถัดมาเป็นพระนี่ กรมตำรวจนะคะ พระกรมตำรวจนะ ประวัติศาสตร์ตำรวจนะคะ กรมหลวง เอ่อ หลวงพ่อโสธรนะคะ รุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจนะ หลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจ นี่นะ ปีสองพัน น่าจะเป็นหกสิบสองหรือเปล่า หนูอ่านปีผิดนะคะ ไม่ใช่นะ นี่ มีพร้อมตาด้วยนะคะ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะ เจ้าของนะเก็บมาเป็นอย่างดีนะคะ เมื่อวานนะพี่ท่านไหนนะถามหลวงพ่อโสธรหนูไว้นะ วันนี้มีพระโสธรกรมตำรวจมาด้วยนะคะ ด้านล่างนะมีโค้ดนะคะ แปดเก้าแปด เลขสวยด้วยนะคะ แปดเก้าแปด ไม่ใช่นะ หกเก้าแปด นะคะ หกเก้าแปด ตื่นมาไลฟ์ตั้งแต่เช้านะ ตื่นมาตีสามกว่านะคะ เบอร์เล็กน้อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องรีบไลฟ์แล้วก็อาบน้ำเสร็จก็จะไปดูพระกันต่อนะคะ อือหือ สวยจังเลยอ่ะ สำหรับพระโสธรรายการนี้นะ เอาสอง เอาหนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยละกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อยนะ นอนกล่องมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยว พี่ท่านไหนนะ เมื่อวานนี้ยังไม่ได้นะคะ พระโสธรนะ มาเป็นรายการนี่เหรียญนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี มีพี่ท่านหนึ่ง request มานะคะ ว่าขออนุญาตดูตรงกล่องตรงซองอะไรเงี้ยชัดๆหน่อย ก็จัดให้นะคะ นี่นะเป็นเหรียญนะคะ เป็นห่วงในตัว เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะ โอ้ เนื่องจากพระผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ นี่ดูตรงสันจมูกหลวงพ่อท่านนะ รายการนี้นะคะ โห ดูคมชัดมากเลยนะ ตัวเส้นนะคะ นี่ เหรียญปีหนึ่งเก้านะ ปีลึกเลยนะ ปีหนึ่งเก้านะคะ หนูเอาแปดร้อยนะคะ รายการนี้นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปมานะ เช่นเดียวกันนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ รายการนี้เอาแปดร้อยเช่นเดียวกันนะคะ โอ้ ตาหลวงพ่อนี่นะ จุดไข่ปลาเนี่ย ชัดมากเลยนะ เสมา รายการนี้บอกเลยนะ ขายถูกมากนะ ทั้งสองเหรียญนะ บอกเลย พระ เอ่อ นี่ด้านข้างนะ เป็นเสมานะคะ เหรียญเสมานะ หลวงปู่เอี่ยม จุดไข่ปลา เส้นมีความคมชัดลึกมือหน้าหลวงพ่อพญานาคนะ สวยจริงๆนะ บอกเลยว่าเหรียญนี้สวยมากๆนะ มีความคมมากนะคะ ห่วงในตัวนะ เส้นด้านหลังก็คมชัดลึก จุดไข่ปลาก็เช่นเดียวกันนะคะ ลวดลายเส้นนะ โห คมชัด รายการนี้นะ รีบๆซื้อนะคะ พี่นะ แปดร้อยบาทเองนะ หนูขายถูกมากเลยสำหรับรายการนี้นะ บอกเลย ถัดมาเป็นพระนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะ สำหรับรายการพระสมเด็จนะ หนูเอา หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามาด้วยนะ ถ้าเป็นพี่ที่โทรมานะคะ ก็แจ้งหนูว่าเป็นพระสมเด็จกรอบโบราณนะคะ กรอบโบราณนะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ไม่ค่อยมีแล้วนะ พระเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ อันนี้นะ ถัดมาเป็นรายการพระสมเด็จวัดระฆัง เช่นเดียวกันนะคะ รายการนี้นะ หนูขอ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ พี่ๆ ใครชื่นชอบนะ รีบนะ บอกเลยว่ารีบนะ ขายราคาเบาๆบางๆมากนะคะ วันนี้นะ ทั้งๆที่พระก็ยังตามทุนกันอยู่นะ กับคุณเพชรนะคะ ยังตามทุนกันอยู่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เดี๋ยวหนูให้ดูเนื้อมวลสารนะ เอา หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ถูกใจใครรีบแคปรีบโทรมานะ แจ้งว่าเป็นพระสมเด็จนะ อยู่ในถุงก็ได้นะคะ อยู่ในถุงนะ รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะ เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติหนูขายพันกว่านะ บอกเลยนะ พี่ๆ ก็อย่างที่บอกนะคะ แล้วแต่บ้านนะคะ แล้วแต่บ้านที่เราได้มานะ อ่า ถัดมาเป็นรายการพระนะคะ หลวงพ่อกันนะ วัดพญาตนะ นี่รายการนี้นะ มาพร้อมงานลงยานะ บอกเลยว่าอันนี้ เซลล์นะ ต่ำกว่าทุนด้วยนะคะ ต่ำกว่าทุน งานลงยาเนี่ยเฉพาะกรอบนะ หลายร้อยนะ หนูบอกเลย เพราะว่ามันมีด้านข้างด้านหลังด้วย ปกติเฉพาะด้านหน้านะ หนูเคยไปทำนะ ตอนนั้นประมาณสี่ร้อยนะ อันนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังและข้างนะคะ เฉพาะกรอบประมาณเจ็ดร้อยนะ แล้วพระดูพระดู เท่ากับพี่ได้พระในราคาสามร้อยนะ พระหลวงพ่อกันเนี่ย โอ้โห คมชัดลึกมากนะ นี่เป็นเนื้อเปียกทองนะ รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทถ้วนเช่นเดียวกันนะคะ เนื้อเปียกทองนะ ใครชื่นชอบนะ รีบเลยนะคะ ถูกมากนะ นี่ที่ระลึกในการนะ ปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระเปียกทองนะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ถัดมาเป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสามนะ นอนกล่องแบบนี้กันมาเลยนะคะ แพ็คพระแบบนี้นะ ถ้ามีแบบนี้ หนูจะใส่ส่วนมากจะใส่ทิชชู่กันข้างในนะ แล้วก็มีบับเบิ้ลไปด้วย บับเบิ้ลก็พันข้างนอกด้วยนะคะ เพื่อกันกระแทก แล้วก็ทิชชู่ไม่ให้พี่พระพี่เขย่านะ หมายถึงว่าระหว่างทางเนี่ยการขนส่งนะคะ อาจจะ เขย่านะ เดี๋ยวพระหลุดแตกนะคะ หนูก็จะใช้ทิชชู่ถึงพวกพี่ก็ พี่ก็เอาทิชชู่ออกนะคะ พระของหนูจะพันทิชชู่กับบับเบิ้ลนะ แล้วสุดท้ายก็ใส่เกาะซองกันกระแทกด้วยนะคะ ถ้ารายการไม่ใหญ่ครับกล่องใส่ซองกันกระแทกไปอีก สามชั้นนะ รายการนี้นะคะ เอา หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ นอนกล่องกันมาเลยนะ เอา หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับรายการพระผงของขวัญปากน้ำนะ อ่า อันนี้เป็นปิดตาพังพการนะคะ ปิดตาพังพการนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลย เอา เจ็ดร้อย บาทถ้วนนะคะ บอกเลยว่าขายถูกนะ ต่ำกว่าทุนนะคะ รายการนี้นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ ตัวหนังสือนะ คมชัดลึกมากนะคะ พี่ๆ เนี่ย พระปิดตาพังพการนะ รายการนี้เอาเพียงแค่เจ็ดร้อยนะคะ ราคาเบาๆบางๆนะ รีบนะคะ รีบ อย่างที่บอกว่าพระใครพลาด อี พี นี้ถือว่าพลาดนะ ถัดมาเป็นรายการนะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะ เหรียญเนี่ยมีความคมชัดลึกมากนะนี่ เอาเท่าไหร่ดี เอาเจ็ดร้อยละกันนะคะ อย่างที่บอกนะ อี พี นี้เนี่ยด้านหลังนะ เป็นเส้นขนแมวเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดวิ่งเต็มไปหมดเลยนะ อี พี นี้ขายพระนะ บางมากนะ ราคาใครพลาดคลิปนี้ถือว่าพลาดนะ แบ่งปัน เอฟ ซี กันนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ ถั่วๆกันไปแบ่งกันนะคะ พี่ๆนะ หนูก็บวกแค่องค์ละไม่เยอะนะ แล้วก็มีค่าน้ำมันนะ ค่าเดินทางด้วย ที่สำคัญคือเสี่ยงนะคะ บอกเลยว่าเสี่ยงกว่าจะเดินทางไปแต่ละบ้านแต่ละจังหวัดนะ แต่พวกหนูยินดีนะ แล้วมีความสุขนะ ในการหาพระสวยๆมาให้พี่ๆของหนูนะ ทุกท่านนะ สำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะ มาพร้อมงานเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะ พร้อมเลี่ยมกรอบโบราณนะ เอาเช่นเดียวกันนะ เบาๆบางๆเลยนะ เจ็ดร้อยบาทถ้วนนะ พระรายการนี้นะคะ อี พี นี้งดต่อรองนะ เนื่องจากหนึ่งยังไม่ได้ทุน สองขายต่ำกว่าทุนนะคะ เพื่ออะไร เพื่อจะใช้เงินหมุนเวียนนะคะ เงินหมดบัญชีกันแล้วนะคะ เหมาพระกันมาเยอะนะ กับคุณเพชรบอกเลยรอบนี้ เหมาเยอะจริงๆ เพื่อจะใช้เงินทุนในการที่เราจะต่อยอดนะคะ ไปต่อนะ อ่า อันนี้นะ เป็นซองแบบนี้เลยนะคะ นี่ มีตาวัดนะคะ เป็นถุงนะ เป็น เป็นเขาเรียกอะไร กระเป๋าผ้า อ่า ผงของขวัญวัดปากน้ำนะคะ ผงของขวัญวัดปากน้ำแล้วแต่นะ ใครชอบนอนกล่องหรือชอบแบบนี้นะ แล้วแต่ความชื่นชอบนะคะ นี่รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทถ้วนเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะ สำหรับพี่ท่านหนึ่งเช่นเดียวกันนะ เมื่อวานพลาดพระปากน้ำนะ ก็วันนี้นะคะ มีหลายราย มีหลายรายการเลย มีทั้งนอนกล่องพร้อมรูปหลวงพ่อสด แล้วก็เป็นซองผ้าแบบนี้นะ รายการนี้เช่นเดียวกันนะคะ เอา หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ พี่ๆขา หนึ่งพัน บาทถ้วนนะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ ล็อกเก็ตนะ หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะ มีสองรายการนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยววันนี้หนูจัดราคาบางๆแน่ นี่ เอาเหรียญนี้ก่อนละกัน ล็อกเก็ตด้านหน้าเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อท่านนะ ด้านหลังเป็นสิงห์นะคะ เอาเจ็ดร้อยนะคะ เจ็ดร้อยนะ เหมือนพี่ได้พระทั้งหมด สี่เหรียญนะ เหมือนที่หนูบอก ด้านหน้านะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อท่านนะ ด้านหลังเป็นตะกรุดพร้อมจีวรแบบนี้นะคะ รายการนี้นะ เท่ากับซื้อพระแค่องค์ละสามร้อยห้าสิบนะ เอาแค่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ราคาเบาๆบางๆนะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะ พี่ๆขาเป็นมีดนะ มีดงานะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะ มีดนะ อันนี้เป็นงาแท้นะคะ ส่วนไม้นะ อ่า ด้าม อ่า ตรงนี้ปอกนะคะ เขาเรียกปอกเนาะ เป็นไม้นะคะ เป็นไม้นะ แล้วนี่เขาเรียก เอ่อ ผ่าหมากใช่ไหมคะ นี่ หายากแล้วนะคะ มีดนะ เป็นมีดผ่าหมากนะคะ แบบนี้นะ ลวดลายสวยนะคะ สวยนะ สมัยก่อนนะคะ คนสมัยก่อนนะ เนื่องจากว่าออกหาล่าสัตว์นะคะ ในป่านะ ก็ไว้ขจัดปัดเป่านะคะ ทูตผีปีศาจสิ่งไม่ดีนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ ท่านสร้างมีดมาเนี่ย เฉพาะงาเนี่ย ก็ถึงบอกว่าเฉพาะงาเนี่ยก็คุ้มแล้วนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ ในราคานี้นะ นี่ มีดนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคนโบราณนะ จะพกติดตัวนะคะ เวลานำเข้าป่านะ หรือเดินทางนะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ พระนะคะ ครบแล้วทุกรายการนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ช่องทางการติดต่อนะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เช่นเดียวกันนะ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระบ้านทั่วทิศ เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ พระสวยๆเยอะเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญนะ แวะเข้ามาทักทายนะ แล้วก็อุดหนุนบ้างไม่อุดหนุนบ้างไม่เป็นไรนะ แวะเข้ามาทักทายกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ